สลัดแบบเดิมๆ มันเอานะครับผม ตอนนี้เราจะทำให้มันอินเทรนด์ขึ้นโดยการใส่ตัวของเสาวรสเข้าไปนะครับ เราก็เอามีดผ่าข้างในของแก่นเสาวรสนี่เลยนะครับ นี่ แล้วก็จะเคาะนะครับ What's up เคาะ เคาะก็คือการเนี่ยครับ เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าอย่างไง นี่นะครับ เอามันทั่วๆ นะครับ เอามันทั่วๆ
ก็คือการเคาะ
นี่ นี่นะครับผม มันทั่วๆ เนี่ย กลิ่นหอมนะครับเพื่อนๆ นี่ กลิ่นหอมเหมือนบักกล้วยสุก บักกล้วยเหมาะนะครับ ฝรั่ง เทเข้าไปให้มันทั่วถึงนะฮะ อันนี้เราก็นึกว่าเป็นไข่ปลาคาเวียร์เนาะ ทั้งๆ ที่หน้าตามันจะเหมือนไข่คางคกนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวของน้ำสลัดเข้าไป แบบอี้ เราก็จะได้น้ำสลัดนะครับผม สำหรับการกินสลัดเจ๊านี้แบบอร็ดอร่อย หวานซ่อนเปรี้ยวนะครับผม กับสลัดของเฮานะฮะ สลัดเพื่อสุขภาพพวกเรานั่นเองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยจ้า นะจ๊ะ นี่ นี่ นี่